ขอขอบคุณเพจสปินาผมนะครับเลโก้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ชุดใหญ่ในงานคัมมิคอน เลโก้ขอขอบคุณเพจสปินาผมนะครับเลโก้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ชุดใหญ่ในงานคัมมิคอน สองพันยี่สิบห้า นะครับ ในแซนดิเอโกคัมมิคอนทางเลโก้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ให้แฟนๆน้ำลายไหลจาก ในงานแซนดิเอโกคัมมิคอนทางเลโก้เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ให้แฟนๆน้ำลายไหลอยากได้กันอีกครั้งนำนำโดยเซตเลโก้เกมบอยที่คอลแลบกับ Nintendo รวมถึงคอลเลกชันใหม่คอลแลบกับ สตรันเกอร์ ทิน แบ็กแมน วิกเกต เผยโฉมโปรเจกต์เลโก้เกมบอยที่แย้มแย้มที่แย้มแย้มไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เครื่องเล่นเกมบอยที่มีอายุหลายคนคุ้นเคยกลับมาอีกครั้งในรูปแบบตัวต่อเลโก้มาพร้อมปุ่มที่กดได้จริงและยังมีคอลเลกชันแผ่นเกมด้วย ชิ้นส่วนรวมแล้ว สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ชิ้น เปิดให้สั่งจองแล้วในราคา ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ จะส่งมอบเดือนตุลาคมนี้นะครับ เลโก้ สตรันเกอร์ ทิง บิกเฮด บิกเฮด เตรียมต้อนรับ สตรันเกอร์ ทิง ซีซั่นสุดท้ายด้วยคอลเลกชันตัวละครสไตล์บิกเฮดกับตัวละครหลักวิล แมกเกอร์ ดัสติน ลูคัส จำนวน ห้าร้อยสี่สิบสอง เปิดพรีออเดอร์ในราคา สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ ส่งมอบเดือนตุลาคมนะครับ เลโก้ ดี ซี แบทแมน อาร์กัม อากัม อากัม อาไซยัม อัดแน่นไปด้วยรายละเอียดอันประณีตอัดแน่นไปด้วยรายละเอียดอันประณีตบรรจง พร้อมมินิฟิกเกอร์ สิบหก ตัวสร้างสถานที่อาร์กัม อาไซยัมด้วยชิ้นส่วน สามพัน ชิ้น เตรียมพรีออเดอร์ในเดือนกันยายนในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะผมนะครับ คอลเลค <coughs> คอลเลกชันคอลแลบกับหนังเรื่องวิกเกน เปิดสองคอลเลกชันคือวิกเกน แอมมาราสซิตี้วอลอาร์ต เซตตกแต่งผนังโดดเด่นด้วยสีชมพูเขียวและเหลืองพร้อมด้วยมินิฟิกเกอร์ สี่ ตัว ที่ซ่อนอยู่ในช่องเก็บของ เปิดให้สั่งจองล่วงหน้าแล้วในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ จัดส่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไป เลโก้ คิรินดา แอลพาบา วิสิต มังกินละมังกินแลนด์นะผมนะครับ ประกอบด้วย เจ็ดสิบสี่ ชิ้น พรีออเดอร์พรีออเดอร์ในราคา หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ จัดส่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ราคามันไม่